ลยุทธ์การลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียเวลท์สวัสดีค่ะ คุณธวัชชัยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เอเชียเวล
ครับ
ปตท.สผ.ปิด 88.50 แล้วนะ
80ปิดเดี๋ยวนะฮะ80 88 50 ใช่
88.50
เข้า88สลึงนะครับอาทิตย์นี้ครับอาทิตย์นี้ยืนก็วันพรุ่งนี้ครับ คือขึ้นมารับข่าวเรื่องที่ดินสปกครับจะเข้าครม.ไหมแล้วก็จะใช้มาตรา44หรือเปล่า ก็รอดูพรุ่งนี้ครับ คือผมมองว่าตลาดรับราคาเนี่ยมันรับข่าวตรงนี้มาแล้วนะครับ
อ่ะ
ทีนี้ถ้าเข้าเนี่ยก็น่าจะ sell on fact มากกว่านะครับ เพราะน้ำมันก็ยังอยู่ในโซนล่างอยู่เลยครับ ก็รอดูพรุ่งนี้ถ้าสัปดาห์นี้ สามารถยืน 88 ได้นะครับ ก็ stop loss เอาออกนะครับ แล้วก็รอมันหลุด 88 ก็ค่อย follow short อีกทีหนึ่งครับ
จุดเข้าคือจุดออก
เดี๋ยววัน นี้ดูก่อน ใช่ใช่88 88 88สลึงแถวนี้ครับ คือจุดเข้านะครับ ถ้าสัปดาห์นี้ยืนได้ก็ออกเลย
อ๋อ ดูรอบสัปดาห์นะ ดูทั้งสัปดาห์
ผมว่าเดี๋ยวรอดูวันอังคาร
พรุ่งนี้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 
ใช่ วันพรุ่งนี้ครับ เย็นพรุ่งนี้ถ้าปิดยืน 88 ได้นะครับ ก็เอาออกเลย ครับ แล้วค่อยหาจังหวะเล่นใหม่ เพราะยังไงน้ำมันก็อยู่โซนล่าง แล้วก็downside เนี่ยยังมีอยู่ นะครับ
ค่ะ
ครับผม แต่ถ้าพรุ่งนี้หลุดเลยนะครับ พรุ่งนี้หลุด 88 เลย let profit run นะครับ แล้วก็ไปดูเป้าตามที่ให้ไว้นะครับ ก็คือ ช็อตแรกก็ผมว่าดูที่8 80 นะครับ 85 80 แล้วก็ไปที่ 75 ได้ครับ
ตามระดับตามเลเวลนะ
ของราคาสผใช่ครับ
หากหลุด
ครับผม
ก็85กับ80นะ
ใช่ใช่ครับ
เยอะจัง
ส่วนวันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเต็กเนี่ย
อืม
ลงแรงผมพยายามตามข่าวนะครับ ก็ยังมันจะมีสองตัวที่ลงแรงก็คือสเต็กกับยูนิค
ค่ะ
นะครับ ก็มี ITD ลงปรับตัวลงทีนี้ผมก็ตามข่าวว่ามีอะไรนะครับ
โอ
ก็ถ้าข่าวล่าสุดเนี่ยที่เท่าที่เจอนะครับ
้
ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นเรื่องของนั่งร้านหล่นนะครับ ที่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ตรงจรัญ
ค่ะ
นะครับจรัญ
อ๋อ
32นะครับนั่งร้านมันหล่นลงมา
อ๋อ
แต่ว่าโชคดีคือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็
มีอุบัติเหตุอ่ะ
เสียไม่มีอุบัติเหตุก็รถเสียหายก็ไม่มีนะครับ แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเช็คกำลังเช็คอยู่ว่า ส่วนต่อขยายตรงนี้นะครับสายสีน้ำเงินตรงนี้ใครเป็นเจ้าของสัญญาที่ได้รับสัมปทานนะครับ มันจะมี คืองานโยธางานยกระดับเนี่ยเท่าที่ทราบนะ มันจะมีอยู่สองเจ้า
ค่ะ
คือรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายเนี่ยมันจะแบ่งเป็น5สัญญา
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นงานโยธายกระดับเนี่ยมันจะเป็นสัญญาที่3กับสัญญาที่4นะครับซึ่งสัญญาที่3เนี่ย
จ้า
จอยเวนเจอร์ที่มียูนิคนะครับ กับ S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  น่าจะเป็นชิโนไฮด้านะครับ
ค่ะ
ครับก็คือของยูนิคยูนิคจอยเวนเจอร์ยูนิคมีเอี่ยวสัญญาที่3เนี่ยนะครับ ครับกับสัญญาที่4เนี่ยอันนี้เป็นของชิโนไทยเลยสเต็กเลย
ค่ะค่ะ
ครับผมกำลังเช็คอยู่ว่า ตรงจรัญตรงเนี้ยนะครับใครเป็นอยู่เป็นยูนิคหรือสเต็กนะครับที่รับผิดชอบนะครับตรงจรัญ32นะครับเส้นตรงนี้นะครับ
อืม มัน 26.75เลยนะต้อง
ใช่ก็หลุด27จริงๆหลุด27เนี่ยรอดูพรุ่งนี้นะครับคือเราถ้าคนเพิ่งเข้านะที่ผมแนะนำบอกว่า 27 สลึงเข้าเนี่ยรอดูพรุ่งนี้นะครับถ้ากลับมายืน27ไม่ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
สเต็กนะ
ค่ะ
stop loss เลยออกไปก่อนนะครับพรุ่งนี้ต้องยืน27ได้นะครับถ้ายืน27ได้ค่อยเล่นต่อ
ค่ะ
นะครับส่วนถ้ายืนถ้าหลุด27พรุ่งนี้
อืม
stop loss นะครับแล้วก็รอจนกว่าจะยืน27ได้นะครับ ค่อยเล่น อย่างนั้นดีกว่า
ไม่ยืนออกนะ
ใช่ใช่ครับก็เดี๋ยวเช็คอีกทีนะครับ ถ้าสัญญาตรงนี้นะครับที่ผ่านจรัญ32เนี่ยเป็นของใครนะครับก็กดดันราคาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไอ้นี้คือข่าวเท่าที่เช็คได้นะว่ามันมีตั้งล้านหล่นลงมานะครับครับผมแต่อาจจะเป็น
จ้า อ่ะก็
ปัจจัยอื่นก็ได้นะครับ
ค่ะอ่ะ
ครับผม
ไปบิลานเนาะของต้อง
บีแลนนะครับทีนี้บีแลนเนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับถือต่ออยู่แล้วนะครับสามารถวันนี้ยืนบาท95ได้นะครับแล้วก็ แนะนำอีกบีแลนวอ4พี่ม่อน
เป็นไงบ้างไอ้ตัวนี้ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ติด19สตางค์ครับนะฮะแต่ 19 สตางค์
โอ้ยได้กำไร 2 ตังค์หรือเปล่าเนี่ย
แล้วหนึ่งช่องหนึ่งช่อง1สตางค์นะครับก็คือ 5% เลยนะครับนี่ผมแนะนำเลยตัวเนี้ยบีแลนวอ4ครับเพราะว่า
ยังไม่เข้าเลย
เอาเข้าได้ไม่เกิน20สตางค์นะครับพี่ม่อน
เข้าได้ไม่เกิน20 สตางค์ถ้าใครจะเอานะบิแลนวอร์4
ไม่เกิน ใช่ผมว่าถือว่าถูกมากเพราะว่าall in premium นะครับ ก็คือมันอยู่ในระดับ 15% เนี่ย all in premium คือความหมาย all in premium ก็คือหุ้นเราซื้อเราจ่ายเงินซื้อ B-Land วอ4ไปในราคาเนี้ยราคา19สตางค์เนี่ย
ค่ะ
all in premium ที่ 15% เนี่ยก็คือ หุ้นแม่ต้องขึ้นอีก 15% ราคาที่เราจ่ายไป19สตางค์เนี่ยมันถึงจะ break even
อืมอืม
นะครับงั้น B-Land วอ4เนี่ยที่แนะนำเนี่ยเหลืออายุอยู่1ปี2เดือนนะครับตีไป1ปีนิดนี่แหละ1ปีถ้วนๆนะครับงั้นภายใน1ปีเนี่ยหุ้น B-Land เนี่ยถ้าขึ้นมากเกิน 15% ราคาที่เราจ่าย warrant ไปมันจะ break even นะครับงั้นหมายความว่าซื้อโอกาสที่หุ้น B-Land จะขึ้นต่อจากนี้นะครับ1ปี 15% ซึ่งผมมองว่าสบายมาก จาก story และมูลค่าของเขานะครับ เรามีเวลาอีกเป็นปีนะครับแน่นอนถือผมแนะนำไม่ถึงปีหรอกนะครับผมแนะนำให้ซื้อตรงนี้แล้วไปขายช่วงเดือนกันยา นะครับหลังการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็หลังจากความชัดเจนโครงการพัฒนาของเขาเนี่ยนะครับก็ผมว่า ระดับ oil premium 15% เนี่ย มันถูกมากนะครับสำหรับหุ้นที่มันเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับก็แนะนำซื้อแล้วไปขายเดือนกันยาปีนี้นะครับ
ตัวว4นะคะหลายๆท่านถามอยู่
ตัววาสี่ ซื้อไม่เกิน20สตางค์นะครับ
แล้ววออื่นๆไม่เอาเหรอทำไมต้องเอาว4อ่ะ
มันมีวอเดียว
วอเดียววออื่นไปหมดแล้ว
นะครับ วออื่นหมดแล้วนะครับ
<laughs> โอเคค่ะ
คือราคาใช้12บาทนะครับงั้นตอนนี้เนี่ย
อ้าว
หุ้นดีแลนคือโอเคตอนนี้มัน out of the money ครับแต่ว่า มันใกล้ละนะครับตอนนี้ปิดบาท
ใกล้แปลงสภาพ
ใช่ใกล้ in the money แล้วไงครับเพราะฉะนั้น
1 ต่อ 1 นะ
ครับ
เวลาใกล้ in the money นี่มันราคา
ครับ
มันจะลดลงใช่ไหมฮะ
ไม่คือถ้าใกล้ in the money นะครับแล้วคือราคา29หรือ20สตางค์ตอนนี้นะครับคือราคาที่เราจ่ายให้กับ
ค่ะ
time value ล้วนๆเลย
อ๋อ
นะครับมันไม่มี intrinsic เลยไงครับเพราะว่า
โอเค
ราคาหุ้นแม่เนี่ยมันต่ำกว่าราคาใช้สิทธิ์2 บาทนะครับแต่ถ้าราคาหุ้นแม่เนี่ย
ค่ะค่ะ นี่เป็น2.50 บาท
วิ่งไป2.50 บาท ไม่ต้องถึง2สมมุติวิ่งไปที่ราคา
สมมติ ค่ะ
book นะครับที่2.50 บาท
ค่ะ
นั้นหมายความว่า intrinsic เนี่ยนะครับถ้าภายในปีนี้นะ
ค่ะ
intrinsic value เนี่ยนะครับของ warrant เนี่ยมันก็คือ50สตางค์เลยนะครับ เฉพาะ intrinsic นะครับงั้นราคาที่เราจ่ายตรงนี้ไปคือ20สตางค์นะครับถ้าหุ้นแม่นะครับวิ่งทะลุเป็น in the money แล้ววิ่งเข้าขึ้นไปที่ book นะครับใกล้ 2.50 บาทนะครับมันจะเป็น
อืม
มันจะเป็น intrinsic ล้วนๆเลยคราวนี้ผมว่า มัน safe อยู่นะค่อนข้าง safe เพราะว่าเวลา
อืม
warrant ก็เหลือเวลาอีกปีหนึ่งนะครับมีเวลาให้หุ้นแม่เนี่ยวิ่งแล้วราคาหุ้นแม่มันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่
อืม
นะครับแล้วมันก็จะมี story ให้เล่นงั้นเรามาเพิ่ม gearing นะครับคือใครที่ไม่เอา block trade นะครับก็ผมว่าเอาบีแลนด์วอลสีได้ถือว่าซื้อเวลา
ค่ะ อืม
20สตางค์ต่อหน่วยเนี่ยถือว่าจ่ายไปซื้อเวลาให้บีแลนด์เนี่ยวิ่งทะลุ2บาทแล้ววิ่งไปที่ book นะครับ
ค่ะอืมอืมอ่ะจะพยายามเข้าใจนะ
ครับผม ครับแล้วก็ UVAN เนี่ยก็วันนี้ก็ปิดสวยนะครับยืน7.50
ค่ะ
บาทได้นะครับถือต่อ 7.60 บาทถือต่อนะครับต้านต่อไปคือ8.85
ค่ะ
บาท นะครับครับผม
ค่ะอ่ะ
volume ก็เข้านะครับโอเคส่วน
อ่ะ
TK ก็ปิด 11.30 บาทนะครับก็ถือว่าปิดสวยนะครับ
ค่ะ
สามารถยืน11บาทได้แล้วนะครับงั้น
อืม
เป้าต่อไปของ TK นะครับก็ผมว่าทดสอบ 11.5 บาทแล้วก็วิ่งไป12บาท นะครับเพราะว่าผมว่าทางมันโล่งอ่ะจากตรงนี้ไปถึง
ค่ะ อืม
12.5 นะครับทางมันจะโล่งเพราะว่ามันลงมาด้วยตอนลงจาก12บาทลงมาเนี่ยมันลงด้วยปันผลด้วยนะครับงั้นวิ่งกลับขึ้นไปเนี่ยจากจุดนี้ไปที่
ค่ะ ค่ะ
12.5 นะครับผมว่า น่าจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ใกล้ใกล้ฤดูการประกาศงบอะครับ สินเชื่อการเติบโตของสินเชื่อ
ไม่มา
ในประเทศของ TK ก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
story ให้ลุ้นจากการ take กิจการที่ต่างประเทศแล้วก็การขยายธุรกิจที่ลาวแล้วกัมพูชา
ค่ะ
นะครับงั้น
ค่ะ
แนะนำยังแนะนำให้ซื้อต่อนะครับไม่เกิน 11.5 ตัว TK นะครับส่วน
โอเค
UVAN ก็ใครที่ซื้อได้ต่ำกว่า7.50 บาทก็ถือครับไปดู
ค่ะ
แนวต้าน8.85 บาท
ค่ะ
นะครับถ้าผ่านก็10
ครบ
บาทครับ
นะคุณธวัชชัยแล้วอธิบายเพิ่มเติมในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนให้พี่ฟังด้วยนะ
ได้ครับทั้งตัว warrant ด้วย
มีจะสอนอะไรบ้างพูดมาซิสอนอะไรบ้างคะเรื่อง block trade
ก็ ความเป็นมาและการวีรกรรมของ block trade นะครับช่วงเช้านะครับแล้วก็เปรียบเทียบระหว่าง block trade กับ DW นะครับแล้วก็
ค่ะ
ตอนบ่ายจะเป็น logic ในการเทรดละนะครับที่ในการเทรด
ค่ะ
ว่า วิธีคิดแล้วกันในการใช้เครื่องมือตรงนี้นะครับแล้วก็วางแผนการเทรดนะครับแล้วก็จะมี
ค่ะ
case study ว่า ถ้าใช้ price pattern ในการตัดสินใจนะครับจะใช้ยังไงนะครับใช้
ค่ะ
candlestick
ค่ะ
ใช้ เทรนนะครับใช้เว็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อ่า
ผมก็จะมี case study มาให้นะครับ
อ่ะ ได้นะขอบคุณมากนะ
ครับ
ค่ะสำหรับท่านที่ติดตามคุณธวัชชัยในวันอาทิตย์ที่ 25 มิถุนายนก็จะมีการเรียนรู้เรื่อง block trade นะคะรีบจองเลยนะคะเพราะว่าที่นั่งมีจำกัดนั่นเองหลายๆท่านที่สนใจก็เบอร์โทรศัพท์นะรีบโทรไปที่เบอร์ 0864902823 นะคะ 0864902823 สำหรับ คนที่ชอบแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์จริงๆนะ <laughs> ในส่วนของ block trade เพราะมันแรงจริงๆนะแต่มีอะไรหลายอย่างนะสำหรับท่านที่ติดตามตลาดนี้มันจะแบบที่เขาบอกว่าเปรียบเทียบกับ DW ก็น่าสนใจว่ามีวิธีการแบบไหนอะไรกันบ้างนะจะได้เป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนนั่นเองนะคะค่ะก็ติดตามข้อมูลการลงทุนสำหรับรายการพิเศษสายไลฟ์ในวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องนะผ่านช่องทาง FM 97 แล้วก็ Facebook Live นะคะในทุกวันอังคารก็มีอะไร ที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะที่เราติดตามด้วยกันนะคะที่จะเติมเต็มข้อมูลความรู้ไปด้วยกันนั่นเองวันนี้ขอบคุณมากนะคะสำหรับนักลงทุนที่ได้ติดตามผ่านช่องทางทีวีสุวรรณภูมิแล้วก็ Facebook Live ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ